สวัสดีจ้ายายหนูจ้ามาอีกแล้วจ้าพี่น้องจ้านะคะมื้อนี้ยายสิพาพี่พาน้องมาตำบักแตงค่ะพี่น้องยายอั่นซับใบแล้วค่ะนี่ค่ะ สองหน่วยค่ะพี่น้องซื้อบักแตงมาสามหน่วย หน่วยใหญ่ใหญ่ค่ะนี่เหลือหน่วยหนึ่ง นี่ บักแตงอวบๆซะแล้วนะคะ แล้วก็มีบักเขือเทศหน่วยใหญ่ๆค่ะพี่น้องมื้อนี้ยายสิพาตำแตงสู่พี่สู่น้องกินนะคะ พริกมาเป็นสวนค่ะบักนาวลูกหนึ่งบักกอกนี่มาเป็นแพ็คคือกันค่ะ ยายซื้อมาแพ็คหนึ่งแต่ว่ายายแบ่งออกมาแล้วลูกหนึ่งค่ะพี่น้องนี่ยายสิใส่ไปนะคะ ขาดบ่ได้นี่แหละค่ะเครื่องครัวเฮาก็ได้นะคะปลาร้าสำเร็จรูปค่ะแล้วก็น้ำปลาแล้วก็ผงนัวค่ะพี่น้อง แล้วก็ครกใหญ่นี่ใหญ่นะคะนี่ครกครกใหญ่นี่ใหญ่มากเลยนะคะครกกับสากเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้องนะคะเดี๋ยวยายสิมาตำสู่พี่สู่น้องกินค่ะพี่น้องจ้านะคะ มื้อนี้ก็ได้เนาะ สิพาตำบักแตงกินค่ะพี่น้อง กินง่ายอยู่ง่ายค่ะอยากหยังก็เฮ็ดกินค่ะพี่น้องเฮ็ดแล้วก็เฝ้ากินแล้วก็เฝ้าวันทำการทำงานเนาะค่ะเวลาเราเฮามันมีหน่อยค่ะพี่น้องบ่ว่าสิเป็นนั่น การทำงานทำการก็ได้เนาะเราต้องเฝ้าเฮ็ดเฝ้ากินค่ะพี่น้อง นี่แหละค่ะยายสิพาพี่พาน้องตำบักแตงกินค่ะพี่น้อง มาได้จ้าไผบ่มีแนวกินก็ได้มากินตำแตงบ้านยายค่ะพี่น้อง เนี่ยจานบักใหญ่หนึ่งเดี๋ยวยายสิตำสู่พี่สู่น้องกินค่ะมื้อนี้ นะคะยายให้เบิ่งเครื่องปรุงก่อนค่ะนะคะทุกอย่างองค์ประกอบของการตำบักแตงค่ะพี่น้อง เดี๋ยวยายจังสิตำที่หลังนะคะตำแล้วเดี๋ยวยายสิ เอิญพี่เอิญน้องมากินอีกที่หนึ่งนะคะพี่น้องจ๋านะคะมาเด้อจ้าเด้อมื้อนี้ยายสิตำบักแตงสู่พี่สู่น้องกินค่ะพี่น้องพุ่นนะ แตงเต็มจานนึงพี่น้องเครื่องมันก็เต็มนะคะเครื่องก็แบบหลายค่ะพี่น้องนะใส่บะเขือเทศเข้าไปโอ้ยบ่มาน้ำลายไหลค่ะพี่น้องมามาจ้ามาเบิ่งจ้ะยายสิตำบักแตงสู่พี่สู่น้องกินจ้า ตำเรียบร้อยแล้วพี่น้องจ๋าจานบักใหญ่ ค่ะตำแตงนะคะมื้อนี้ มาเด้อจ้าเด้อมากินตำแตงบ้านยายหนูจ้าพี่น้อง บ่มีปลาบ่มีกุ้งบ่มีปูบ่มี อีหยังล่ะบ่มีหมูปิ้ง <laughs> กินตำบักแตงล้วนๆค่ะนะคะ ตำบักแตงเดี๋ยวยายสิอุ่นข้าวมากินค่ะพี่น้อง ตำบักแตงสู้พี่สู้น้องค่ะพี่น้องเผ็ดเผ็ดยายใส่บักพริกหลายคนเมื่อกี้นี้ ลืมไปนะคะหลง ว่า อันบักพริกมันหลายค่ะพี่น้องบักพริกมันเผ็ดพูนะ ใส่บักกอกนี่มันสิเพิ่มสีสันพร้อมนะคะน้ำบักกอกนี่ แซ่บแซ่บค่ะพี่น้องหอมหอมเดี๋ยวยายสิอุ่นข้าวมากินค่ะพี่น้องขาดผักค่ะบ่มีผักก็บ่เป็นหยังค่ะขาดผักขาดหมูขาดปลาก็บ่เป็นหยังกินซ้ำนี่ก็พอแล้วเนาะพี่น้องจ้าเนาะ เว้าพร้อมกลืนน้ำลายไปพร้อมพี่น้องเอ้ยหิวค่ะค่ะพี่น้องมาเด้อจ้ามาเด้อมาเด้อมากิน อันตำแตงบ้านยายหนูจ้าพี่น้องจ้านะคะตำออกมาแล้ว ทุกอย่างร่วมกันไปเรียบร้อยโอ้ยแซ่บค่ะพี่น้องเอ้ย เมามาแล้วน้ำลายไหลกลืนน้ำลายพร้อมได้ในเทิงเบาเทิงกลืนมามาจ้ามา มาเด้อค่ะมากินตำแตงบ้านยายหนูจ้าพี่น้องจ้านะคะ คลิปนี้กะซ้ำนี่แหละค่ะพี่น้องตำมักแตงมาสู่พี่สู่น้องกินค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะจ๊ะบ่ว่าสิเป็น เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่า เดี๋ยวยายสิเป็นเยี่ยมไปหาเด้อพี่น้องเด้อใจเย็นๆค่ะเพราะว่าการทำงานเนาะกสิซ่าแน่นิดนึงเดี๋ยวยายก็สิไปหาทุกบ้านนะคะขอบคุณทุกกำลังใจค่ะพี่น้องที่มาติดตามช่องยายหนูเนาะค่ะขอบคุณอีกที่หนึ่งค่ะพี่น้องจ๋าขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ